บ่แม่นพูดบอกพูด
แป้งอยู่แถวมาเติมกูได้หน้าลาเบิดละ
พูดล่ะบ่แม่นอยู่พูดบ่ล่ะ
ผู้ใดไปลอยกระทงอยู่หั่นนี่
มันมองอยู่บ่ล่ะ
ไปเลยแม่เฮ็ดไหนแบบนี้นี่
โอ้ยเติมดีเด้อ โอ้หน้าลาเลยเด้อนี่
ใส่น้ำบัตร
โอ้ยอยู่แต่เนาะ ฮะ บ่
เช็คทราบ
เอาบ่สิเอาอันสิไปถามแม่หน่อยว่าอัน เราสิปิ้งจังใดบ่หรือจังใดหรือสิให้ข่อยไปปิ้ง แม่หน่อยอยู่ทางไหนกันแม่
แม่หน่อยแล้วมาไป มันอยู่รถ
จ้าสวัสดีครับ
มันแม่หน่อยแล้วอยู่รถแล้วบ่ทันได้มา อู้รถจอดอยู่ไกลๆรถจอดอยู่ไกลๆจ้ะ
ฮะ บ่
เอาหน่าจะบ่ทันได้มา
เราจอดข้างนอกคุณพี่แม่
จ้าอยู่ทาง
ผู้ใดครับเป็นหยังอยู่ ให้เข้าบ่
ให้เอา มันกำลังเคลียร์เงินจ้ะ
โอ้แสดงว่าอุ้งอิงมาแล้ว
อุ้งอิงน่าจะอยู่หน้าเวทีเทิงเวทีจ้ะ
อันนั้นสันทับแฟนเบิ่งลูกสาวเช็คข้าวเดี๋ยวอันไอ้สิเป็นโอ้ไอ้มาเนี่ย ตัดออกเด้อมองเดี๋ยวพ่อใหญ่เจียนเอาอันนี้ไปให้แม่หน่อย เออเด้อให้แม่หน่อยไปเราเบิ่งแล้วว่าเราสิเอาจังได เดี๋ยวเอาเข้าไปไทยน้อง
พ่อใหญ่คือว่าเอาไปให้อีหลาหน้าเวทีโลด
ฮะ
ไปเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์หน้าเวที
เออคือเด้เนาะแต่ว่าที่ออกเช็คเศร้าแล้วบ่เนี่ย ไปขันห้องไป ไป งั้นสั่นเด้อบอสเด้อ
เร็วครับเร็วครับลงเร็ว เดี๋ยวไป โอเคครับสาวรวมครับ ขอบคุณจารย์แบงค์ครับ
ลมหนาว พัดมาอีกแล้ว น้องแก้ คนงามที่ตามเฝ้าเจ้าน้องเจ้า ดังเงาผู้คอยปกป้องพ้องภัย เดินตามเจ้าหันมาทำยิ้มให้ ดวงใจเหมือนดังโดนมีดกรีดเฉือน ตากลมเจ้าคงเหมือนดังคมมีด สบตาเหมือนดังภาพติดฝัง แก้มแดงเหมือนดังน้องแพงน้องเพื่อน บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด โอ้ นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเยาว์ได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิด เจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาแม้นวาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงเขาคงจะควงน้องก่อน พี่จรเหมือนคนจรจัดพลัด หนักเบาขอช่วยน้องเยาว์คุ้มค่า การดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย โอ้นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเยาว์ได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิด เจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาแม้นวาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงเขาคงจะควงน้องก่อน พี่จรเหมือนคนจรจัดพลัด หนักเบาขอช่วยน้องเยาว์คุ้มค่า การดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย โอเค เอาโซเฟียกับอุ๋งอิ๋งใครก่อนมาลูกมา เอาโซเฟียก่อนมา เพลง
ห้อยกอดผู้เยาว์ด้วยจ้ะ
มาอาจารย์ โอเคแล้วมันครบทีม
ลำธารพัดตองลัดตามครองผู้ลานผู้รี ดังมาวีวีน้องรอพี่ที่ผู้ยอดรวย สาวสีเมืองใหม่ น้ำตาไหลลงแก้มย้วยย้วยวอนยากลำเพิ่นช่วย ให้อายอวยหัวใจคืนมา เสียงเต้าเบา จำคำพรปวดร้าวในสวง พระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวง น้องเป็นห่วงคนเคยสัญญา พี่จะสัญญาเมื่อปีกลาย นัดไว้แล้วทำไมไม่มา ได้ยินเสียงวิหกนกกา คำเพ้อหาเหมือนวาจา